ครับอันนี้เป็นในเรื่องของการตอบกลับข้อความอัตโนมัตินะครับเราสามารถตั้งค่าได้ครับว่าเวลาลูกค้าพิมพ์คำนี้มาแล้วให้ระบบเนี่ยมันส่งข้อความตอบไปว่าอะไรแล้วสามารถตั้งได้ด้วยว่าตอนช่วงที่เราอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยให้ตอบอะไรยังไง นะครับอ่ะมาดูวิธีการทำกันเลย กดตรงนี้ครับ ข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ที่ผมลากเส้นเอาไว้ เรากดข้อความอัตโนมัติครับ เข้าไปดูเนี่ยถ้าเรายังไม่มีนะครับตรงนี้มันจะโล่งๆมันจะไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าเกิดเรามีแล้วเนี่ยมันจะมีทำเหมือนเป็นร่างเอาไว้ เราสามารถเปิดใช้งานมันเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ อันเนี้ยถ้าเราเพิ่งเริ่มมาทำใหม่เนี่ยเราก็กดคำว่าสร้างใหม่ได้เลยครับสร้างใหม่ปุ่มสีเขียวด้านล่างตรงนี้นะครับ สร้างใหม่ เรากดคำว่าสร้างใหม่ปุ๊บเราต้องตั้งชื่อก่อนว่าเราจะให้ชื่อข้อความตอบกลับอันนี้ว่าอะไรผมอาจจะใส่ชื่อ เป็น สวัสดีไปก็ได้สวัสดีแล้วก็เราตั้งได้ครับว่าประเภทการตอบกลับเนี่ยตอบกลับทุกข้อความไหมหรือตอบกลับตาม keyword สองอันนี้ต่างกันยังไงต่างกันตรงที่ว่า ถ้าเราเลือกการตอบกลับทุกข้อความเนี่ยไม่ว่าลูกค้าเราจะพิมพ์อะไรมานะครับมันจะส่งข้อความนี้เพื่อตอบกลับไป แต่ว่าถ้าเราเลือกตอบตาม keyword นะครับเราต้องใส่ไปครับว่าเราต้องการให้เป็น keyword อะไรมันจะกลายเป็นว่าเมื่อลูกค้าพิมพ์คำที่เรากำหนดไว้อะมันถึงจะส่งข้อความอันนี้ไป สมมุติว่าอันนี้นะผมบอกว่า ดี ลองเพิ่มคำว่าดี สวัสดี นะครับลองคำว่าดีกับสวัสดีไป เราใส่ keyword แล้วเราก็กดคำว่าเพิ่มนะครับถ้าเราเพิ่มแล้วเนี่ยมันจะมาขึ้นตรงนี้นะครับมันจะมาขึ้นไอ้ตรงส่วนที่ เป็นด้านล่างตรงส่วนนี้ไว้ ผมลองดูก่อน แล้วก็ ตรงนี้ครับการตั้งค่าอื่นๆตั้งเวลาส่งข้อความอันนี้ผมแนะนำว่าไม่ต้องตั้งนะครับเพราะว่าเราสามารถไปกำหนดทีหลังได้ ไม่ต้องตั้ง เราไปกดคำว่าต่อไปด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เพราะว่าเรากำลังจะไปส่วนที่ว่า จะให้ระบบเนี่ยตอบว่าอะไรแล้วเรากดคำว่าต่อไปตรงสีเขียวด้านล่างได้เลย ให้เรากดได้เลยครับ ว่า เราจะเพิ่มข้อความตอบกลับว่าอะไรจากการที่ลูกค้าพิมพ์คำว่าดีหรือสวัสดีเมื่อสักครู่นี้มานะครับเรากดคำว่าเพิ่มตรงนี้เนาะ ซึ่งมันสามารถเพิ่มได้ทั้งรูปภาพวิดีโอข้อความอะไรเหมือนตอน broadcast เหมือนตอนอะไรเหมือนตอน broadcast ทุกอย่างเลยนะครับ ผมใส่ข้อความไป สวัสดีค่ะ บ้านชมเดือน บางบัวทอง โดยครูมอลลี่ ยินดีต้อนรับอย่างนี้นะ ดีต้อนรับแล้วก็ใส่รูปไปด้วย ผมลองดูนะครับ แล้วดูตัวอย่างก่อนนะครับดูตัวอย่างมุมขวาบน ดูตัวอย่างมุมขวาบน มุมขวาบนตัวนี้ดูตัวอย่างก่อนว่าเวลาลูกค้าพิมพ์มาจริงๆเนี่ยมันจะขึ้นว่าอะไรกดดูตัวอย่าง ถ้าลูกค้าพิมพ์เห็นไหมครับถ้าลูกค้าพิมพ์คำว่าดีหรือสวัสดีมาเนี่ยเราจะตอบกลับไปแบบนี้ เราจะตอบกลับไปแบบนี้เลยนะครับ โอเคเราดูตัวอย่างแล้วถ้าเราโอเค เราเลื่อนลงมาล่างสุด เรากดคำว่าเริ่มใช้งานได้เลยครับ ถ้าเราจะทำเลยนะหรือถ้าเราอยากจะเก็บไว้เป็นร่าง เราก็ไปกดคำว่าบันทึกเฉยๆ ตรงนี้นะครับ เราเลือกได้นะครับแต่เนี้ยผมจะเริ่มใช้งานเลยเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูเลยนะครับ เรากดคำว่าเริ่มใช้งานเห็นไหมครับมันจะขึ้นว่ากำลังใช้งานตรงส่วนนี้ แต่มันยังไม่จบเดี๋ยวผมไปสอนตั้งค่าให้อีกทีหนึ่งนะครับกำลังใช้งาน ให้เรา กดนี่นะครับ กดมุมขวาบนตรงนี้ ที่เป็นขีด3ขีดแล้วมีเครื่องหมายติ๊กถูกอะครับเนี่ยเรากดมุมขวาบนตรงนี้นะครับหลังจากที่เรา ทำการตั้ง keyword อะไรตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับให้ไปกดขีด3ขีดมุมขวาบนเลยที่มีติ๊กถูกนะ กดขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนตรงนี้ครับ เปลี่ยนตรงนี้ วิธีตอบข้อความ วิธีตอบข้อความในกรอบนี้นะครับเห็นคำว่าเปลี่ยนไหมครับเปลี่ยนสีเขียวตรงในกรอบนี้ให้เรากดขึ้นมาครับ วิธีการตอบเราก็เลื่อนไปตรงนี้นะครับ เนี่ย ใน ตรงนี้นะครับ ให้เรามาดูส่วนนี้ คือในเวลาตอบข้อความและนอกเวลาตอบข้อความหมายความว่าอย่างนี้ครับในเวลาตอบข้อความเนี่ยหมายถึงว่าเป็นเวลาทำการของเราเพราะเราสามารถตั้งค่าเวลาทำการ ให้ลูกค้ารู้ได้ เพราะว่าบางที่เนี่ยเขาเป็นธุรกิจใช่ไหมครับเขาจะมีนอกเวลาทำการถ้านอกเวลาทำการเนี่ยเขาจะส่งข้อความอัตโนมัติเนี่ยไปหาลูกค้าเราทันทีเลยเพราะเราไม่อยู่ตอบแต่ถ้าเกิดเรา อยู่ในเวลาตอบข้อความเนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้ว่าให้ ระบบตอบคู่กับเราตอบได้เลยผมจะสอนให้ว่าทำยังไงนะครับให้เรากดในเวลาก่อนนะครับ ในเวลาก่อน เพราะว่านอกเวลาเนี่ยมันเป็นข้อความตอบกลับอยู่แล้วในเวลานะครับให้เรากดไปกดที่ตัวนี้เลยนะ เดี๋ยวโอเค กดที่ตัวนี้เลยนะครับ กดที่ตัวกล่องข้อความนี้เลย ให้เราเปลี่ยนเป็น แชทแบบแมนนวลบวกข้อความตอบกลับอัตโนมัติ เปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นตัวนี้ เพราะเดิมทีเนี่ยสำหรับบางคนเนี่ยมันจะขึ้นมาเลือกแค่เลือกตัวนี้ ให้เราเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะครับ ตามหน้าจอเลย เปลี่ยนเป็นตัวนี้นะ ผมตีกรอบให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นตัวนี้ โอเค พอเรากดเปลี่ยนปุ๊บ เราก็กดมุมซ้ายบนครับ เพื่อกลับออกไป มันจะเซฟให้อัตโนมัติ มันคือมันบันทึกให้อัตโนมัติแหละ เราก็กดย้อนกลับไป ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปอันนี้ผมจะมาทดสอบดูแล้ว ผมจะเอาไลน์ส่วนตัวผมพิมพ์เข้าไปนะครับ ผมพิมพ์คำว่าดี เห็นไหมครับ ตอบมาแล้ว เนี่ยผมพิมพ์คำว่าดี เขาก็จะตอบกลับมาแบบนี้ หรือถ้าผมพิมพ์คำว่าสวัสดี เพราะผมตั้งไว้สองคำ ผมพิมพ์คำว่าสวัสดี เขาก็จะตอบกลับมาเหมือนเดิม เพราะมันเป็นคำที่เราตั้งค่าเอาไว้ แต่ถ้าเกิดผมพิมพ์คำอื่น1 2 3 4 อย่างเงี้ย ไม่ตอบอะไร เพราะว่ามันไม่ใช่คำที่เราตั้งค่าเอาไว้ เข้าใจใช่ไหมครับ แต่ว่า เราสามารถเปิดตั้งค่าได้หลายอันนะ อย่างถ้าเขาอย่างอันเนี้ยผมย้อนกลับไปเมนูตรงนี้ ผมจะให้เขา ถ้าเขาพิมพ์สวัสดีเนี่ยให้ตอบส่งรูปภาพส่งข้อความต้อนรับไป แต่ถ้าเขาพิมพ์อย่างอื่นมา ผมจะให้ส่งอีกแบบหนึ่งไปนะครับ ก็กดเขากด ทำอีกอันนึงอ่ะ แล้วก็ ส่งอันนี้ไปเลย ผมเริ่มใช้งานอันนี้ ผมเปิดใช้งาน2อัน เพราะผมทำรอไว้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดู รอบนี้นะครับ ผมกด 1 2 3 4 เหมือนเดิม เห็นไหม จะมีข้อความตอบกลับอัตโนมัติมาแล้ว อันนี้เป็นข้อความที่ผมตั้งค่าไว้ว่ารอตอบนิดนึงนะคะ อะไรเนี่ย ผมตั้งค่าเอาไว้นะครับ เราสามารถทำแบบนี้ได้ แล้วถ้าย้อนกลับไปหน้าธุรกิจเรามันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดอันนี้มันเป็นข้อความอัตโนมัติใช่ไหม แต่คราวนี้เรามาแล้ว เราอาจจะไปเข้าห้องน้ำแล้วเรามาเห็นปุ๊บ เอ้ย ลูกค้าทักมานะครับ เรากดเข้าไป เนี่ยครับ คือระบบมันจะตอบอัตโนมัติแบบนี้ แต่ว่าถ้าเราต้องการจะตอบเอง เห็นไหมครับ มันจะมีบอกว่าหากต้องการ ข้างล่างมันจะเขียนว่าหากต้องการแชทแบบแมนนวล หมายถึงว่าเราพิมพ์ตอบเองอ่ะ เป็นการชั่วคราวโปรดเลือกแชทแบบแมนนวล ก็คือให้มากดข้างบนตรงนี้ครับ คำว่าแชทแบบแมนนวล นี่นะครับ เรากดแชทแบบแมนนวล เราก็สามารถพิมพ์ตอบได้แล้ว โอเค โอเค ผมพิมพ์ตอบกลับโอเคไป มันก็จะเด้งในไลน์ส่วนตัวของผม ว่าโอเค ประมาณนี้ ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ